ขั่วไข่จ้าพี่น้อง แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ซะก่อน น้ำลงน้ำมันเนาะ <coughs> โอ้ย ร้อน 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 ใส่ผักอันนี้ด้วยนะจ๊ะ ขั่วไข่จ้ะ ขั่วไข่ <laughs> เมนูขั่วไข่ก็มา เมนูขั่วไข่ก็ยังมากับเขาอยู่เด้อจ้า ขั่วไข่จ้า ขั่วไข่ใส่ผัก ดอกผักบัวเนาะจ้ะ เขาเรียกดอกผักบัวที่เนาะ อันนี้เขาเรียกดอกผักบัวบ่น้อง นี่จ้า เมนูคั่วไข่เย็นนี้ <laughs>